อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่นะค่อนข้างจะแล้วก็เดิน หาสถานที่เรียนให้กับลูกเนี่ยนะ แบบต่าง นานาจิตตัง คุยกับคนหนึ่งบอกเรียนศาสนาดีอ้าวก็จะไปเรียนศาสนา บางคนบอกว่าเรียนศาสนาตอนนี้จบกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะตกงานอ้าวก็ไปเรียนสามัญ บางคนบอกเรียนสามัญแล้วก็ทุกวันนี้ก็งานจะไม่ค่อยมี อ้าวก็ไม่เรียนอีก บางคนก็คิดสั้นๆง่ายๆ ไปเรียนศาสนาก่อนแต่ว่ามันจะได้ละหมาดเป็น คือมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ ส่วนตัวผมนะผมบอกอัลฮัมดุลิลละห์วันเนี้ยถ้าจะถามว่า ผมพยายามจะบอกกับทุกๆคนว่าผมน่ะมาจากพื้นฐานก็คือ จบประถมศึกษาก็คือจบป หกอ่ะที่บ้านส่งเรียนศาสนาหมดเลย แต่ที่บ้านมีเป้าหมายก็คือว่า หนึ่ง ต้องการสาร ที่จะให้ลูกๆเนี่ยกลับมาทำงานสอนอัลกุรอานแทน คุณพ่อก็คือยอ อัลลอฮฺยะรฮัมฮุ ดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายว่าเราทำอะไรเราเรียนอะไรเรียนไปเพื่ออะไร อย่าเรียนแบบถ้าจะเรียนสามัญ ถ้าอยู่ม หนึ่งเนี่ยคุณต้องเลือกเดี๋ยวแล้วว่าคุณจะเรียนโปรแกรมอะไร ถ้าจบม สามถ้าต่อม สี่นี่ต้องตอบโจทย์ได้แล้วนะว่าม สี่คุณต้องเข้ามหาลัยคณะอะไร ไปเรียนเถอะไม่เป็นไร ถ้าเรียนศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะเรียนฮาฟิซคุณจะเรียนอะไรเรียนภาษาอาหรับคุณต้องตอบด้วยว่าเป้าหมายคุณเรียนแล้วจะไปไหน ถ้าอัลลอฮ์กำหนดไม่ได้ไป อัลฮัมดุลิลละห์อย่างน้อยเราก็มีพื้นกับการที่จะมาทำงานรับใช้ชุมชนสังคมอย่างน้อยก็สอนกุรอาน เพราะวันนี้ครูสอนกุรอานขาดแคลน วันนี้คนที่จะเป็นอิหมัมนำละหมาดแบบรู้ ก็มีไม่เยอะนะ ในแต่ละชุมชนไม่ใช่บอกว่าทุกคนเป็นอิหมัมได้นะ เราต้องดูว่า ผมเนี่ย ไม่เก่งเรื่องกล้อง ไม่เก่งเรื่องบันทึกไม่เก่งเรื่อง เอ ไอ เราก็ต้องบอกเราไม่เก่ง ไม่ใช่ไปกดมั่วจนกระทั่งพัง เราเก่งอันไหนเราถนัดอันไหนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนเก่งภาษาก็จะไม่เก่งเรื่องวิชาการบางคนเก่งวิชาการภาษาไม่ถนัด นิ้วห้านิ้วไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เมื่อไม่เหมือนกันเราต้องเอาห้านิ้วเนี่ยมาประสานแล้วอยู่ด้วยกันให้ได้อันนี้คือเรื่องสำคัญ ขอแนะขออนุญาตแนะแนวและแนะนำอย่างนี้ว่า วันนี้ถ้าลูกหลานเราจะเรียนอะไร ท่านต้องเป็นคนที่คุยกันแล้วเปิดหน้าตักคุยกัน ถ้าจะเรียนภาษาอาหรับไปเรียนที่นี่ หาคำตอบให้ได้โดยเราเป็นคนตั้งคำถามว่าทำไมเลือกที่นี่ แล้วเรียนแล้วจะไปไหน เราเป็นพ่อแม่เราจะได้ฟังจากลูกเลยว่า ไปทำไมถึงเลือกที่นี่เรียนแล้วจะไปไหนถ้าเขาตอบได้แล้วเรียนแล้วอยากไปต่อเมืองนอกอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็สานฝันเขาต่อได้ไง แต่ถ้าเขาตอบว่าทำไมเลือกที่นี่อ๋อพอดีเพื่อนคนนี้ไป แล้วก็เรียนจบแล้วจะไปไหนไม่รู้พ่อ หาที่เรียนใหม่คุยกันใหม่ไหม ฟังพ่อบ้างไหม ก็เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าจะเรียนอะไรครับศาสนาก็ถามแบบนี้เรียนสามัญเราก็ถามแบบนี้แหละทำไมเลือกที่นี่ เรียนแล้วจะไปไหน เราต้องหาจุดมุ่งหมายเริ่มต้นของการที่จะเริ่มอะไรครับอามันทุกอย่างให้เนียดให้เป็นของการทำอามัน เรียนศาสนา ให้เนียดเป็นอามันและอิบาดะห์เป็นการปฏิบัติที่เป็นการกตัญญูเป็นการแสดงออกถึงความรักที่จะให้อัลลอฮ์ทรงอะไรทรงพอพระทัย เรียนสามัญเราเรียนเพื่ออะไรอนาคตต่อไป เอ ไอ จะมา จะทำหุ่นยนต์เป็นโรเบิร์ตใช่ไหม เราบอกว่าอัลลอฮ์ห้ามสร้าง รูปปั้น อัลลอฮ์ห้ามปั้นรูปสัตว์ และเดี๋ยวก็จะมีนักวิชาการบอกว่าแล้วมุสลิมไปเรียนทำเป็นหุ่นยนต์โรเบิร์ตจะได้ไหม ท่านผู้ชมมันต้องมาแน่ประเด็นนี้ แต่ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าจะเรียนสามัญ เรียนคณะอะไร เรียนรัฐประศาสนศาสตร์เรียนแล้วจะไปไหนไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาบอกคณะนี้จบง่ายไม่ต้องเรียน จบม หก ไปทำงานเลยดีกว่า ดังนั้นวันนี้เราต้อง แนะแนวนะเพราะสังคมมุสลิมเรากันสอนกันทุกวันเนี่ยบางทีขาดแนะแนว ถ้าโรงเรียนปะเนาะที่มีครูที่จบสามัญมาแล้วเข้ามาสอนปะเนาะเขาก็จะควบคู่กับการสอนแล้วก็แนะแนวบ้านเราก็คือตัรบียะห์ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นมุอัลลิมไม่ใช่มุร็อบบีนะมุอัลลิมก็คือถึงชั่วโมงก็เข้าหมดชั่วโมงก็ออกแปลหนังสือเสร็จก็กลับ เด็กจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณเป็นมุร็อบบีคุณจะคอยมุดชิดด้วยชี้แนะด้วยบอกเด็กด้วยอย่างนี้นะไปอย่างนี้นะมันจะต่างกันเห็นไหมครับ ผมก็ขออนุญาตเป็น มุรชิดเป็นมุร็อบบีที่จะบอกกับผู้ปกครองบอกกับเด็กนักเรียนว่า วันนี้เรียนศาสนาไม่อดตาย ผมจบป หก ผมเรียนศาสนาวันนี้ผมจบด็อกจบด็อกเตอร์ จบตามแบบที่เขาจบมาแหละ แต่ภาคภูมิใจไหมก็ได้เรียน เรียนเพื่ออะไรอยากรู้ว่าเขาเรียนอะไรแล้วเรียนยังไง แล้วทำยังไงก็แค่นั้นแต่ถามว่าเอาด็อกเตอร์ไปสอนมหาลัยไหมผมบอก ไม่ได้ฝัน ถามว่าทำไมไม่ฝันผมบอกผมอยากสอนกุรอาน แล้วเรียนทำไมเสียตังค์ผมบอกก็ได้เรียนแต่อ่านหนังสือได้ทบทวนไง ดังนั้นจบป หก เรียนศาสนาวันนี้ก็มีงานทำ แต่ถ้าเรียนสามัญแล้วจบไม่มีงานทำสิมันจะอายเขา ฝากไว้ว่าวันนี้สำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ ถ้าจะส่งลูกเรียนสามัญเขาอยากเรียนสามัญให้เขาเรียนเลย แต่คุณต้องทำเหมือนนิ้วมือนะ ถ้าคุณมีลูกห้าคน พยายามไปในทิศทางที่แตกต่างกัน คนนี้เรียนอะไรครับเรียนนิติศาสตร์ คนนี้จะเรียนวิศวะ คนนี้จะเรียนแพทย์คนนี้จะเรียนพยาบาลคนนี้จะเรียนบัญชี ในครอบครัวท่านห้าคนท่านลองคุยกันสิใครถนัดอันไหน แต่ถ้าที่บ้านเก่งหมดเลยบอกอยากจะเรียนแพทย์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 อัลฮัมดุลิลละห์ไปเลยคิดว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย แต่ถ้าที่บ้านเรียนบอกว่าเรียนแพทย์คนนี้จะเรียนวิศวะ ลองหาสิอีกสามคนเรียนศาสนาสักคนหนึ่งไหม แต่ถ้าจะเรียนสามัญหมดเลยทั้งห้าคน เราสอนศาสนาให้เขาได้ศาสนาไม่ได้เรียนจนกระทั่งว่าโอ้ต้องเข้าปอเนาะต้องเข้าโรงเรียนต้องไปเมืองนอกศาสนาคือละหมาด ศาสนาคือรู้เรื่องนะยิส ศาสนาคือรู้เรื่องฮาลาลฮารอม และอ่านกุรอานให้ถูก ชีวิตของท่านปลอดภัยแล้ว แล้วท่านก็อะไรครับเอาสามัญมาทำงานรับใช้สังคม วันนี้ถามว่างานการกุศลบ้านเรา ถ้าท่านไม่ได้เรียนบัญชี ถามว่าใครจะเป็นคนทำบัญชี หรือทำแบบคนแขก ได้ตังมาตู้บริจาคเก็บกลับบ้านบ้าอิหมัม แล้วก็ไปนับอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ อันนี้แบบคนแขก ท่านต้องได้เงินมาแล้วใครจะเป็นคนนับเฮรัญยิกเฮรัญยิกเรียนจบบัญชีมานับแล้วต้องสรุปสรุปแล้วใครจะเป็นคนทำคอม เราก็ต้องบอกลูกหลานเราวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วและไม่ตกงานอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์และไม่ตกงานแน่ๆหนึ่งเรื่องภาษา ลูกเราต้องได้อังกฤษลูกเราต้องได้ภาษาอาหรับถ้าลูกเราพูดภาษาจีนได้ลูกเราพูดภาษามาลายูได้พูดอุรดูได้เอาแค่ห้าภาษา ประเทศไทยคุยให้รู้เรื่องภาษาไทยคุยให้เป็น ภาษาอังกฤษสื่อสารทั่วโลก ภาษาอาหรับสื่อสารกับมุสลิมได้ทั่วโลกและอาหรับ ภาษาจีนเพื่อที่จะทำอาชีพได้ภาษามาลายูเพื่อที่จะอะไรครับเอเชียบ้านเรา ถ้าอุรดูท่านจะไปชมพูทวีป เลือกเอาว่าท่านจะเอามาลายูจีนหรืออุรดู แต่ที่หลักๆอาหรับไทยอังกฤษสามภาษานี้ ภาษาสำคัญที่สุดเมื่อภาษาสำคัญที่สุดแล้วท่านจะเรียนอะไรวันนี้ ที่มันขาดไม่ได้เลยในสังคมบ้านเรา เรื่องพยาบาล เรื่องการแพทย์ละยังไงคนก็ต้องเข้าหาหมอเข้าหาพยาบาล เรื่องที่สองการก่อสร้างคือสถาปนิก ยังไงคุณก็ต้องปลูกบ้านจะปลูกด้วยระบบใดก็ตามยังไงคุณก็ต้องปลูก นั่นสอนหล่อสอนลูกบอกลูกแล้วก็ระบบต่อไปเรื่องของวิศวกรรมต่างๆตอนนี้มีไอ้หุ่นยนต์โรเบิร์ตมีอะไรอุปกรณ์น็อตเนิร์ดเขาอะไรครับ คนแทบจะไม่ต้องใช้แล้ว เราส่งลูกหลานเขียนคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ไอ ที ไหม นี่คือภาษากับเทคโนโลยีลูกหลานเราต้องเรียน อันนี้สามัญแต่ศาสนาคือถามว่าจะเรียนอะไร วันนี้โลกอาหรับมหาวิทยาลัยเก่าแก่ญามีอะห์ อัลอัซฮัรอัชชะรีฟ ที่ประเทศอียิปต์เป็นมหาลัยเก่าแก่ไม่ได้มีห้าคณะไม่ได้มีหกคณะมหาลัยนี่เก่าแก่แล้วสอนคนจบแพทย์ของอัซฮัรก็มี แต่ลูกหลานเราก็จะไปเรียนกันไม่กี่คณะเพราะเราเรียนปะเนาะไปแต่ไม่มีสามัญ เราต้องกลับมาทบทวนการศึกษาใหม่ว่าไม่แยกศาสนากับสามัญ แต่เราต้องไปบูรณาการคู่กันสามัญกับศาสนา ก็ฝากไว้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์